สวัสดีค่ะพบพรแม่จันทรอีกแล้วค่ะ ต่อจากวิดีโอที่แล้วค่ะ ที่พามาเบิงชาวบ้านได้หาบน้ำค่ะเมื่อนี้ก็มาเบิงชาวบ้านกำลังขุดขุดคลองค่ะ ขุดคลองให้หยังคะพ่อ
ขุดไปใส่
ไปใส่
เออมันบ่มีน้ำใส่เด้มึงมันน้ำขี้ตมอยู่น่ะ
ค่ะ อ่า ขุดไปหมองใดน้อนี่
ขุดขึ้นปั้นขึ้นแท่งพุ่นแล้วไปใส่น้ำมันตัว
ค่ะ อ่าค่ะ ขุดมาหมองนี่บ่ค่ะพ่อ
ขุดน้ำมองนี่แหละมันสีน้ำดูดน้ำขึ้นไปเทิงพุ่นน่ะเทิงแท่งพุ่นละ
อ๋อ
มันกระคุ้นบัดเนี่ยช่วยสีระบายออกช่วยสีใสบัดเนี่ย
ค่ะ ขึ้นไปเทิงแทงเนาะ
เออ
สารสมได้ล่ะบัดนี้
ค่ะนี่ก็เป็นชาวบ้านกำลังรวมแรงรวมใจค่ะ เพื่อที่จะมีน้ำใส่ค่ะ ตอนนี้ขาดแคลนน้ำ กันอย่างหนักเลยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ตอนนี้ก็ มาเบิงมาซอย ไทบ้านขุดคลองลอกคลองค่ะ เพื่อจะให้น้ำไหลมาตรงจุดที่ มีทอดูดขึ้นไปเก็บไว้ที่แท่งค่ะ ค่ะก็จะมีตัวดูดน้ำขึ้นมาค่ะอันตรงนี้เป็นหยังค่ะ
ตัวแท่งดูดไดดูด
ตัวตัวดูดตัวใดดูดผ่านตัวตัวกันกล่องทั้งบนพุ่น
ตัวดูด ตัวกันกองเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งตัวกันกองกันค่ะ
จ้า
ค่ะ ตอนนี้กำลังสิพาไปเบิ้งตัวกันกองน้ำค่ะ ค่ะ นี่กะมาหอดโตกันกองค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเครื่อง
ถึง
ค่ะ
นั่นน่ะ ขึ้นขึ้นไปพุ่นอ่ะ
เครื่องจะอยู่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ้งค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงจุดกันกองแล้วค่ะ จุดกันกอง ที่ดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็จะมาพักไว้หมองนี้เนาะค่ะ
จ้า
พักไว้หมองนี้
ค่ะแล้วก็
พอพันตัวนี้เลย
แล้วเต๋อนี่มันจีทำงานจังไดค่ะ
เพราะว่าพันตัวกันกองลงไปดูข้างล่าง
ค่ะ
ข้างล่างเราก็ขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
เวลาทำความสะอาดก็ต้องไป ล้างความสะอาดหมองว้าวตุ่มข้างบนพุ่น
อ๋อ
ไหลต่างหาก
ย่างเจน้ำมัน
ท่านโตกันกองตัวนี้แล้วค่ะ ก็จะไปพักน้ำไว้ที่
จ้า ข้างล่าง
ข้างหน้าข้างล่าง
แท่งข้างล่าง แล้วก็จะดูดขึ้นไป
ดูขึ้นไป
ดู
บน
เทิงกันกองหุ่นละ
ขึ้นไปพุ่น ดูไปพุ่นแล้วก็คือใจ
แท่ง ข้างบนนะคะ แท่งข้างบน
ใจ แล้วก็คือตัว
เป็น
ตัวใจ
ตัวจ่ายน้ำค่ะ
จ้าตัวใจน้ำของชุมชน ข้างบน
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นชาวบ้านค่ะ ที่กำลังเดือดร้อนเรื่องอ่าขาดแคลนน้ำอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็อยากจะมีหยังบอกจักน้อยบ่คะแม่
มันก็ขาดหลายแล้วน้ำน่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องการแต่น้ำมาละ
ค่ะ ค่ะทั้งตอนนี้ก็ผู้นำชุมชนค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บ่ได้นิ่งดูดายเด้อค่ะ เพิ่นกำลังหาวิธีแก้ไขให้กับชาวบ้านอยู่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็พามาเบิ่งอันเพิ่นเจาะน้ำบาดาลค่ะ บ้านยายเทพค่ะ อันนี้เพิ่นมาแต่ไสค่ะ ซุ่มเขาเจ้าเจาะ
ใช่
มาแต่ไสก่อนแม่
กุดินจี้
มาจากกุดินกีค่ะ เอาพาออกก็ได้ค่ะ เอาพาออกก็ได้ อ่า ค่าเจาะค่าหยังนี่แพงบ่ค่ะ
การขันอัดทอเพราะนั้นหมื่นเก้า
อ๋อ ถ้าทอเพิ่นหมื่นเก้า
อ่า
ถ้าเฮาซื้อทอเองเด้
หมื่นแปด
หมื่นแปดอ๋อค่ะ อันนี้เจาะมาจากมือแล้วค่ะ
โอ้เมื่อนี้มือที่สาม
มือนี้มือที่สามส่วนที่ได้แต่ละบอเนาะค่ะ พี่น้อง มันกะใช้เวลาเนี่ยจักน้อยหนึ่งกะตอนนี้บ้านแม่เทพกะใช้เวลาเจาะตอนนี้กะมือนี้เป็นมือที่สามแล้วค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ เพิ่นมาจากกุดินกีค่ะ ค่ะเนี่ยกะเพิ่นกำลังเจาะกันค่ะ พี่น้อง ใช้เวลาในเป็นพอค่ะ กว่าจะได้แต่ละบอเนี่ยก็ยากใช้เวลานะคะ